สัญญาณที่บ่งบอกว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยเขามองคุณเป็นแค่ตัวสำรอง นั่นก็คือเขามักจะเจอหรือคุยกับเราแค่ในช่วงเวลาที่เขาต้องการครับยกตัวอย่างเช่น เขามักจะทักมาคุยกับเราทำตัวน่ารักกับเราในช่วงเวลาที่เขามีปัญหาบางอย่าง หรือเขาอยากจะเจอเราในช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่ามันไม่มีใครให้เจอแล้ว แต่มีเรานี่แหละที่พร้อม standby เพื่อเขาตลอดเวลา เนี่ยคือการเจอในช่วงเวลาที่เขาต้องการ และถ้าสังเกตดีๆนะ คนพวกนี้พอเขาได้สิ่งที่เขาต้องการปุ๊บเนี่ยแล้วคุณหมดประโยชน์จากเขาแล้วอะการกระทำน่ารักน่ารักของเขาขี้อ้อนของเขา มันจะเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบหนึ่งเลย เขาก็จะหายไปจากคุณเหมือนเดิม แล้วเขาจะกลับมาใหม่ในช่วงเวลาที่เขาต้องการ และคุณลองสังเกตดีนะว่าในช่วงเวลาที่คุณต้องการเขาอะเขาก็มักจะบอกว่าเขาไม่สะดวกเขาไม่ว่าง เฮ้ยเดี๋ยวไว้โทรไป เฮ้ยเดี๋ยวไว้ค่อยเจอกัน มักจะมีพวกเนี้ยเสมอในช่วงเวลาที่คุณต้องการเขาถ้าใครอยากรู้นะครับว่าวิธีการทำให้เขาเนี่ยสนใจคุณมากขึ้น อยากเจอคุณมากขึ้น คุยกับคุณบ่อยขึ้น ตอนนี้ผมมีคอร์สชื่อว่า Make Him Crazy คอร์สเนี้ยจะทำให้เขาวิ่งไล่ตามคุณ ผมต้องบอกเลยนะว่าคนที่เขามองคุณเป็นตัวสำรอง